สวัสดีครับ ผมอยากผมแค่อยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง what's up ที่สอนมาสองวันที่แล้วนะครับ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาถามว่าเอิ่มเวลามีคนทักทายว่า what's up สามารถตอบกลับได้ว่า what's up เหมือนกันหรือเปล่าเออตกลงได้ครับอ่าแต่อ่าแบบนี้มันจะดูแบบแนวมากนะครับ ไม่ใช่แค่แบบว่าทุกคนจะตอบกันอย่างนี้ ผมเห็นอาจารย์หัวหน้าผม ผมพูดว่า what's up เขาน่าจะปกติก็ตอบว่า not much you not much how are you doing อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเห็นเพื่อนสนิทอะไรเงี้ย hey what's up man hey what up ใช่ไหมครับ ก็คืออย่างนี้ทำได้นะครับ ถ้าเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนสนิทกัน ถ้ารุ่นเดียวกันแบบว่าแต่ไม่ใช่แค่รุ่นเดียวกันนะครับ ต้องเป็นรุ่นเดียวกันแล้วก็เป็นคนที่บุคลิกภาพคล้ายๆกับบุคลิกภาพของคนที่จะใช้คำนี้นะครับ ซึ่งถ้าไม่เคยมาอเมริกาจะรู้ได้ไงว่าสามารถใช้คำนี้กับใครบ้างได้อะผมก็บอกแล้วว่าผมไม่อยากจะเหมารวมกลุ่มก็เลย จะไม่บอกว่าสามารถใช้ได้กับใครบ้างแต่แค่ต้องระวังนะครับ เวลาใช้คำนี้ ถ้าจะใช้แบบว่า what's up what's up อะไรอย่างเงี้ยเป็นทั้งคำทักทายทั้งคำตอบ โอเคอืมอ้าว ก็มีอีกคำถามหนึ่งที่ผมลืมแล้วเอาไม่เป็นไร ผมจะเข้าไปดูในคอมเมนต์นะครับ แล้วพอเจอคำถามแล้ว ผมก็จะอัดวิดีโอใหม่อีกอีกอันหนึ่งเพื่อตอบคำถามนั้น โอเคแค่นี้นะแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ